พ่อมึงลุยตรงนี้แล้วติดแต่แม่กูจะโหนี่
สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่องกับพบกับช่อง Bossza อีกแล้วนะฮะ วันนี้มีรถญี่ปุ่นมานำเสนอครับ เป็น Yamaha บักกี้ เก้าสิบ ซีซี นะฮะ ก็ สายทางฝุ่นนะฮะ น่าสนใจครับผม ล้อหลังเป็นขอบแปดนะฮะ ขอบหกนะฮะ ล้อหน้าเป็นขอบสี่ขอบหกเท่ากันแต่ยางคนละไซส์กันนะฮะ ก็รีวิวรอบคันให้ดูกันก่อน ขับโคตรมันนะฮะ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังและก็เกียร์ว่างนะครับ เป็นออโต้นะครับผม สองจังหวะ เก้าสิบ ซีซี ขับมันจริงๆครับคันนี้ ระบบไฟใช้งานได้หมดเลย มีไฟหน้าต้องไปไล่หน่อย ไฟหน้ายังไม่ติด ล้อเป็นล้อ ทางฝุ่นนะฮะ ล้อเหมือนออฟโรดนะฮะ สายลุยสายลุย ถังน้ำมันสีดำ ผมเอามาซื้อน้ำมันนะฮะ พอดีถังน้ำมันมันน้อยไปหน่อย เป็นถังโอตลุกถังหนึ่งนะฮะ สีขาวๆด้านหลัง แล้วก็ถังน้ำมัน ลูกหนึ่ง เบาะนั่งก็นั่งสบายนะครับ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้ ปรับชิดได้ ปรับห่างได้ฮะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อหน้านะฮะ โช้คปรับโช้คหน้าหลังสี่ต้นนะฮะ แล้วมีเกียร์ด้วยตรงนี้ โอเค นี่เกียร์นะฮะ แปะพื้นมาว่าบอสนะครับ มีสาย belt ด้วยนะฮะ รถเลอะนิดนึงนะครับ วันนี้ขอโทษที พอดี ผมไปลุยมา เดี๋ยวดูในวิดีโอถัดไปนะฮะ แบตเตอรี่ใหม่ สตาร์ทมือนะฮะ ไม่ใช่สตาร์ทมือ บิดกุญแจเหมือนรถยนต์เลย เดี๋ยวเราลองกันดู ลองขับขี่ให้ดูกัน ต้องเร่งหน่อยนะฮะ เร่งนิดเดียวครับ เครื่องค่อนข้างดีเลย นิ่งๆ เงียบๆ ขับขี่ทางไกลสบายเลย เมื่อกี้ผมลองมาแล้วเป็นสิบกิโลแล้ว น้ำมันหมดไปถังเล็กถังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลอง test ระบบไฟให้ดูนะฮะ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าใช้งานได้นะฮะ ไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็มี ไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี นะฮะ หน้าหลังได้หมดนะฮะ ถังสีแดงนี่เป็นเติมโอตลุกนะครับ ถ้าถังตัวนั้นจะเป็นเติมน้ำมันเบนซินนะฮะ เก้าสิบห้า ก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวมาลองการขับขี่กันดู ว่าจะมันแค่ไหน อันนี้ผมมาคนเดียวนะฮะ ก็คันเร่ง คันเร่งด้านขวานะครับ แล้วก็เบรกด้านซ้าย โอเค ทางทางเป็นทางดินนะฮะ ล้อค่อนข้างที่จะตะกุยมาก โอ้ยแจ๋วเลย ขับโคตรมันเลยครับ อย่าลืมปิดไฟเลี้ยวครับ ขับมันจริงๆครับ เมื่อกี้ดิฟไปหนึ่งรอบ นี่เป็นทางดินนะครับ ก็ไม่ติดง่ายๆนะครับ นี่เป็นวงเลยเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมให้คนถ่ายให้ดีกว่าเดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับผมวันนี้กับช่อง Bossza นะครับผมวันนี้เราก็จะมา เจอกันอีกแล้วครับในรถบ้านบอสนะครับเป็นรถญี่ปุ่น Yamaha บักกี้ เก้าสิบ ซีซี นะครับวันนี้ก็จะมาลุย ลุยขี้เลนกันหน่อย ไปครับ โอ้โหเบ๊เป็นไงล่ะ เออมือเดียวพอ นี่ไงครับดูครับ โอ้โห สะเทือนน้ำสะเทือนบกอะครับ ทางไหน
อ่ะ
ทางไหน
ลงเลย
ดูครับดูที่ดินครับไม่มีการติดแล้วครับ ติดแต่ตัว ดูครับ คนมานะอันนี้ผมขี่ช้าๆนะครับแต่กล้องนั่งไม่ถนัดนะครับ
เดี๋ยวตะกล้องร่วงครับ
ครับเดี๋ยวตากล้องร่วงครับ เฮ้ยเบนทางนี้น่าไปวะ
มันมันมีทางออก
นี่ครับ ดูครับ ดูที่ดินครับ ที่ดินไม่มีการติดล้อเลยครับ
ทางนี้เหรอวะ
ติดแต่ตัวคนขับครับ
ทางนี้ไปได้เหรอวะ
ได้
ไม่มันมันเรือเละๆหน่อยไง
ได้
โอ้โหปากเลย
ก็ขับขี่การขับขี่ดีมากครับเครื่องก็ค่อนข้างที่จะดี นี่เหรอ
ได้หมดอ่ะอันนี้ก็ได้นู่นก็ได้
อ่าเดี๋ยวเรามาลองออกทางทางฝุ่นกันหน่อยครับทางฝุ่น ปล่อยมือขับขี่ได้ครับแต่พวงมาลัยนี่ก็หนักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มี power แต่ต้องข้อแข็งๆนะครับ อ่านี่ลงน้ำตกห้วยไม่เป็นไรเลยครับ ปึ๋ง ขับขี่ทางไกลได้นะฮะเมื่อกี้ผมลองแล้วประมาณ เจ็ดกิโล เจ็ดกิโลไม่เป็นไร อ้าวมาลองทางเรียบกันหน่อยทางเรียบ
เลย
ฮะ
ทางเละลุยเลย
อ้าวทางเรียบลงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลอง
เฮ้ยไม่ได้
เอ้ย ไอ้เบนถ่ายด้วยถ่ายด้วย ทางขาดนะฮะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเลาะไปครับ ดูครับดูแพนแพนไปรอบๆเลย ทางขาดนะครับ เกือบไปแล้ว โอ้ดินนุ่มครับฝนเพิ่งตกไปนะฮะฝนเพิ่งตกไปดินนุ่มๆเลยครับ อันนี้ผมขี่ช้าๆนะครับพอดีตากล้องนะฮะตากล้องไม่ไหวนะฮะ จริงๆมันจริงๆมันขับเร็วได้นะครับอะไร
บูทเลย เอาเลยบูทเลย
พูดเลย นี่ครับ แต่กล้องบอกว่าพูดเลยครับ โอ้โห
สุดจัดครับ
โคตรมัน สุดจัดครับ โอ้โห อ่าขึ้นเนินกันหน่อยครับขึ้นเนินทางขึ้นเนินครับ โอเค เดี๋ยวลองความเร็วครับ เร็วมากครับ
ซื้อน้ำมันเปล่า
เดี๋ยวดูนู้น จับเดียวเว้ย ยังคนมันนะ
เชียร์เพื่อนกูไม่ได้ตัด
เฮ้ยไรเอาทางได้ ไอ้เหี้ยคนแรงเลยวะ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ท่านผู้ชมดูแบบสนุกสนานเลยครับ ต้องข้อแข็งๆนะฮะรถมันพวงมาลัยมันล่องมากเลยนะครับ เราปั๊มโอ้โห ไอ้เบนทางขาดป่าวะตรงนี้
ไม่พลาดทำแล้ว นี่
ดีกว่า อ่านี่ทางเพิ่งปรับดินใหม่นะฮะดูครับโอ้โห อ้าวลงหลุมกันหน่อย โอ้โหได้ครับ มีน้ำเจิ่งๆนิดนึงอ่าเดี๋ยวเราเหยียบดินลูกนี้ไปเลย นี่ โอ้ติดยากครับเพราะล้อเป็นล้อตะกุยนะครับเป็นล้อตีนตะขาบนะให้เขาเรียกอะไรวะเบน
เราวิบาก
ล้อวิบาก ขับสนุกจริงครับเดี๋ยวเรา กลับไปก็ไปอาบน้ำกันครับ
กดน้ำมันหมดก่อน
เดี๋ยวไปเติมมันกันก่อนครับ น้ำมันใกล้แล้วครับ ไม่ เป็น เดี๋ยว ขายกู ดูครับดูครับโอ้โห
กล้องกู
ไงครับ โอ้โห สุดจริงครับ ลองระบบเบรกครับ โอ้ยเบ๊เบ๊อยู่ห้องวางนะเดี๋ยวกูลองไปถ่าย
เอาเดินร่มดิ
แล้วถ่ายกู
โอ้โหสัตว์
นี่ไงครับ ดูครับ
ภาพไงดูสภาพกูนี่
ดูครับ โอ้โหดูครับรถยังติดเครื่องดีอยู่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาซื้อมันกันหน่อยถังมันเล็กกว่านิดนึง ไม่งั้นผมจะไอเดินทางไปแอฟริกาเหนือหน่อย โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากกับช่อง Bossza ด้วยนะครับกับรถคันนี้เลยครับ อ่า Yamaha บักกี้ เก้าสิบ ซีซี นะครับผมจากญี่ปุ่นคันนี้นะครับติดตู้มายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมกับรายการรถบ้านบอสนะครับ ขอบคุณครับ